สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะ ในทางช่อง YouTube มาดามจะมาวางแนวทางของฮานอยมื้อนี้ตื่นดึกลุกเช้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยลงคลิปรัวๆเพราะว่าจะเดินทางไกลเนาะมื้อนี้ก็เลยเอาฟ้าวมาลงให้ เอฟ ซี แฟนคลับทางช่องของมาดามได้ติดตามชมไปพร้อมๆกัน เอาไว้เป็นแนวทาง สรุปทั้งแปดเซียนเก้าเซียนเนาะพ่อแม่พี่น้องฮานอยเราจะมีกันทุกวันสายขยันไปฮานอยกราบขอบคุณขอบคุณเซียนเซียนเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลขมีเข่ามีหลุดเด้อค่ะเด้อแล้วก็ขาดบ่ได้ก็คือกราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางกันเลยค่ะ
ค่ะนี่ก็จะเป็นของล็อกจิกพารวยเลขล็อกจิกเมื่อวานเข้าไปรอบ วี ไอ พี นะปิดท้ายของฮานอยเนาะพ่อแม่พี่น้องทุ่มครึ่งนะคะ วี ไอ พี รอบ วี ไอ พี เข้าไปที่เจ็ดสอง ตรงๆแบบไม่ต้องกลับ เข้าตัวเน้นตัวเจาะผู้ใดเป็นแฟนคลับ จับตามองเนาะค่ะ จับตามองวันนี้ไปใหม่ค่ะผู้ใดสิไปเตรียมตัวแคปหน้าจอ ล็อกกิ๊กพารวยให้มาวันนี้รูดสี่หน่วยถึงห้าหน่วยเก้ากับศูนย์สองตัวสี่หางสองตัวสี่หางก็จะมีเก้าหนึ่งเก้าสองศูนย์หนึ่งศูนย์สองเบิ้ลก็จะเป็นเก้าเก้าศูนย์ศูนย์สามตัวสามหางเก้าศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์สองเก้าเก้าศูนย์นะคะสองตัวเน้นสองหางสามหางเน้นไปที่เก้าหนึ่งเก้าสองศูนย์สองสามตัวเน้นหางเดียวเน้นไปที่เก้าศูนย์สองแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเลขล็อกจิกพารวยเนาะแล้วไปต่อเป็นของเป็นของเลขลับนางฟ้าเด้อค่ะเลขลับนางฟ้ากับเขากับปังเนาะก็ได้ไปรอบปกติก็บ่ถึงกับว่านี่แต่ก็ได้ไปรอบปกติพ่อแม่พี่น้องแปดเจ็ดตรงๆเข้าตัวเน้นตัวเจาะที่ว่าเขาว่าปังก็คือตัวเน้นตัวเจาะเนาะอ่ะผู้ใดเป็นแฟนคลับลับนางฟ้าเตรียมตัวแคปหน้าจอเลขลับนางฟ้าให้มาวันนี้รูดสี่หน่อยถึงห้าหน่อย เจ็ดกับเก้า สองตัว สี่หาง สองตัวสี่หางก็จะมีเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เก้าหนึ่ง เก้าสอง เบิ้ลก็จะเป็นเจ็ดเจ็ด เก้าเก้า สามตัว สามหาง สามตัวก็จะมีเจ็ดเก้าหนึ่ง เจ็ดเก้าสอง เจ็ดเจ็ดเก้า สองตัวเน้น สองหาง เน้นไปที่เก้า หนึ่ง เก้าสอง สามตัวเน้นสองหาง เน้นไปที่เก้าหนึ่ง เจ็ดเก้าหนึ่งนะคะ แล้วก็เจ็ดเก้าสอง แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของ เลขลับนางฟ้าวันนี้เนาะ แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของแมวน้อยนำโชค แมวน้อยนำโชคก็ได้ไปรอบ วี ไอ พี สองเจ็ดเจ็ดสองเนาะค่ะเนาะ รอบ วี ไอ พี หนึ่งรอบ วันนี้ ไผสิตามแมวน้อยนำโชค อ่ะ เตรียมตัวแคปหน้าจอ แมวน้อยนำโชคให้มาวันนี้รูดสี่นอยถึงห้านอย สี่ แปดกับเก้า สองตัวหกหาง แปดสอง แปดสาม แปดห้า ศูนย์เก้า แปดเก้า สามเก้า สองตัวเน้นสาม เออ สามตัวเน้นสองหาง โอ้ สามตัวสองหาง <laughs> ขอโทษขอไว้พ่อแม่พี่น้อง สามตัวสองหางก็จะมี ห้าแปดสาม ห้าแปดเก้า ห้าสามเก้า สองตัวเน้นสี่หาง เน้นไปที่แปดสอง แปดสาม ศูนย์เก้า ศูนย์สาม นะคะ แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของเลข มีที่มา ของเลขมีที่มาได้ไปรอบเฉพาะจิตเนาะค่ะเนาะ รอบเฉพาะจิตหนึ่งรอบไปที่สองหกหกสอง เข้าตัวเน้นตัวเจาะ แต่เข้าตัวกลับผู้ใดเป็นแฟนคลับของเลขมีที่มา เลขมีที่มาให้มาวันนี้รูด สี่นอยถึงห้านอย ศูนย์กับสอง สองตัวสี่หาง ศูนย์ ศูนย์ห้าศูนย์หก สองห้าสอง สอง สองเจ็ดพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยเนาะ เคยเป็นสี่ ศูนย์ห้าศูนย์หก แล้วก็สองห้าสองหกเนาะ เลยบ่แม่นเนาะ เอาเอาเอา มาดามผิดเองเด้อ เพิ่นบ่ได้ผิด เอาใหม่พ่อแม่พี่น้อง ศูนย์ห้าศูนย์หก สองเจ็ดสองแปด เบิ้ลก็จะเป็นศูนย์ศูนย์สองสอง สามตัว สามหางก็จะมีศูนย์สองเจ็ด ศูนย์สองแปด ศูนย์ศูนย์สอง นะคะสองตัวเน้นสองหาง เน้นไปที่สองเจ็ด สองแปด สามตัวเน้นสองหาง เน้นไปที่ศูนย์สองเจ็ด ศูนย์สองแปดแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเลขมีที่มา แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของมาดาม ของมาดามก็ได้ไปรอบสามัคคีเนาะ ไปรอบสามัคคีบัดเข้าตัวเบิ้ลสามสามพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มือใหม่ไปใหม่เนาะ มาดามให้วันนี้รูดสี่นอยถึงห้านอยศูนย์กับสอง สองตัวสี่หางศูนย์สี่ ศูนย์ห้า สองสี่ สองห้า เบิ้ลก็จะเป็นศูนย์ศูนย์ สองสอง สามตัวสามหางก็จะมีศูนย์สองสี่ ศูนย์สองห้า ศูนย์ศูนย์สอง สองตัวเน้นสามหางเน้นไปที่ศูนย์สี่ ศูนย์ห้าแล้วก็สองสี่ สามตัวเน้นหางเดียวศูนย์สองสี่แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของมาดามวันนี้เนาะ แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของเซียนหนุ่มเนาะของเซียนหนุ่มบ่ได้ไปเนาะเมื่อวานนี้เนาะมื้อนี้ต้องไปเด้อเซียนหนุ่มเด้อแต่คักๆเลยหยุดบ่เซียนหนุ่มอ่ะเซียนหนุ่มให้มาวันนี้รูดสี่นอยถึงห้านอยศูนย์กับสอง สองตัวสี่หางสองตัวก็จะมีศูนย์แปด ศูนย์เก้า สองแปด สองเก้าเบิ้ลก็จะเป็นศูนย์ศูนย์ สองสอง สามตัวสามตัวสามหางก็จะมีศูนย์สองแปด ศูนย์สองเก้า ศูนย์ศูนย์สอง สองตัวเน้นสองหาง เน้นไปที่ศูนย์แปด สองเก้า สามตัวเน้นหางเดียวศูนย์สองเก้าเด้อค่ะเอาแคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของซ่องสุวรรณกับบ่ได้ไปเนาะต้องกราบขอโทษขออภัยผู้ใดเป็นแฟนคลับจับตามองไปไหมพ่อแม่พี่น้องว่าซองสุวรรณจะเข้าจะปังไหมเนาะค่ะซองสุวรรณให้มาวันนี้รูดสี่หน่อยถึงห้าหน่อยสองกับสี่ สองตัวสี่หางสองแปด สองเก้า สี่แปด สี่เก้าเบิ้ลจะเป็นสองสอง สี่สี่ สามตัวสามหางสองสี่แปด สองสี่เก้า สี่สี่สอง สองตัวเน้นสองหาง เน้นไปที่สี่แปด สี่เก้า สามตัวเน้นหางเดียวสองสี่เก้าเด้อค่ะเอาแคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใคร โอ้สามเบานี่บ่ไปตัวนี้ เป็นของชอเชษชัย ของช่อเชษชัยกับบ่เดิน ขอโทษขออภัยแฟนคลับช่อเชษชัยเนาะค่ะเนาะ วันนี้วันใหม่ไปใหม่ ช่อเชษชัยให้มาวันนี้รูด สี่นอยถึงห้านอย เจ็ดกับเก้าสองตัวสี่หาง สองตัวก็จะมี เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เก้าหนึ่งเก้าศูนย์เบิ้ลจะเป็นเจ็ดเจ็ดเก้าเก้าสามตัวสามหาง สามตัวก็จะมีเจ็ดเก้าหนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์เจ็ดเจ็ดเก้าสองตัวเน้นสองหาง เน้นไปที่เจ็ดเก้าแล้วก็เก้าหนึ่งสามตัวเน้นหางเดียวแข็งๆเน้นไปที่เจ็ดเก้าหนึ่งเด้อค่ะ เอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของโชเชษชัย แล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณเจ็ดเส้นดังเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องนกกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเพราะเลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทางเด้อพ่อแม่พี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลขมีเข้ามีหลุด แล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมบ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ก็ สวัสดีค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่ พรุ่งนี้นะคะฮานอย